ไปลงของรัฐบาล
จะเข้าไปตรวจสอบหรือจะเข้าไป
จะต้องเริ่มต้นไม่เร็วกว่า
สิ่งแวดล้อมมันก็เสียมากขึ้นมากขึ้นมันถึงจุดจุดหนึ่งมันอ่ะไม่เราเราก็แก้ไขอะไรมันไม่ได้
โครงการที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อชุมชนอย่างรุนแรงทั้ง สิบเอ็ด ประเภท เช่น เหมืองแร่ นิคมอุตสาหกรรม สนามบิน โรงไฟฟ้า โครงการเหล่านี้ถือเป็นโครงการที่ตามประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ระบุไว้ว่าต้องทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม และจัดให้มีกระบวนการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ก่อนที่จะขออนุญาตดำเนินโครงการ โดยองค์การอิสระด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ หรือ กอสส เป็นองค์กรอิสระที่จัดตั้งขึ้นตามมาตรา หกสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นหนึ่งในองค์กรที่มีหน้าที่ให้ความเห็นโครงการที่จะก่อสร้างและเข้าข่ายรุนแรงเหล่านี้ ซึ่งจะต้องจัดทำการประชาสัมพันธ์ รับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน ผ่านเวทีสาธารณะ พร้อมทั้งจัดทำเป็นความคิดเห็นประกอบโครงการ ซึ่งล่าสุดมีโครงการขยายท่าเทียบเรือระยะที่ สี่ ของบริษัทเคอรี่สยามซีพอร์ตจำกัด ที่จะขยายเพิ่มเติมจากเดิมอีก เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร ถือเป็นโครงการที่เข้าข่ายที่อาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อชุมชนอย่างรุนแรง ตามประเภทโครงการหรือกิจการท่าเทียบเรือที่มีความยาวหน้าท่าตั้งแต่ สามร้อย เมตรขึ้นไป หรือมีพื้นที่ท่าเทียบเรือตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ตารางเมตร จึงเป็นโครงการที่ต้องให้กอสส ให้ความเห็นประกอบก่อนการดำเนินโครงการ
ถ้าโครงการที่มีความรุนแรง สิบเอ็ด ประเภทโครงการที่สมัยท่านนายกอนันต์ ได้พูดถึงว่า สิบแปด ประเภทนะแต่รัฐบาลสมัยท่านอภิสิทธิ์เนี่ยนายกอภิสิทธิ์เขาบอกว่าให้เหลือ สิบเอ็ด ประเภทโครงการ สิบเอ็ด ประเภทโครงการเนี่ยรวมทั้งท่าเรือที่มีความยาวตั้งแต่ สามร้อย เมตรขึ้นไป จะต้องทำ ทำการศึกษาอันหนึ่งที่เรียกว่าการประเมินผลกระทบด้าน สิ่งแวดล้อมและสุขภาพทั้งสองอย่างเนี่ยภาษาอังกฤษก็ใช้คำติดปากกันว่า อี เอช ไอ เอ ทีนี้ในการทำเนี่ยก็จะมีการนำเอาข้อมูลทั้งหมดที่บริษัทเขียนขึ้นมาเนี่ยเอามาให้ฝ่ายราชการที่เกี่ยวข้องทั้งหมดดูกสศมีเวลาที่จะให้ความเห็นโครงการเนี่ยหกสิบวัน เพราะฉะนั้นขั้นตอนก็คือว่าเรารับฟังทั้งหมดรับฟังเนี่ยเข้าไปทางเว็บไซต์ได้ด้วยเข้าไปทางการติดต่อทางจดหมายทางอีเมลทางโทรศัพท์ทั้งหลายกับองค์กรที่เกี่ยวข้องทั้งชุมชนด้วย แล้วก็เราก็จะมาจัด เราให้บริษัทเข้ามาชี้แจงโครงการรวมทั้งเอกสารทั้งหลาย แล้วก็ เราก็จะมาดูงานที่โครงการจะสร้างอย่างกรณีของท่าเรือเคอรี่เราก็มาแล้วแล้วก็มาให้เขาเล่าให้ฟังทั้งหมดว่าที่เขียนเอาไว้เนี่ยจะทำยังไงบ้างอยู่ตรงไหน วิธีเป็นยังไงวิธีแก้ไขยังไงแล้วจะไม่มีผลกระทบยังไงอะไรเนี่ยนะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะมารับฟังว่าชุมชนที่เกี่ยวข้องเนี่ยทราบเรื่องเหล่านี้เหมือนที่เราทราบไหม ถ้าทราบแล้วอยากจะให้ความเห็นอย่างไร ไม่เห็นด้วยเห็นด้วยอยากให้แก้ไข ปรับปรุงยังไงก็เราก็จะรับฟังความเห็นทั้งหมด
ผลนะครับกากของเสียอันตรายนะครับหรือสารก่อมะเร็งกลุ่มหนึ่งนะครับตามประกาศของกรม
เป็นสมาคมจะเป็นมูลนิธิจะเป็นชมรมจะเป็นชุม
วัตถุประสงค์ในการขยายท่าเนี่ย ก็เพื่อรองรับนะครับ เพื่อรองรับเรือจากต่างประเทศที่ที่เข้ามาค่อนข้างปริมาณในแต่ละปีเพิ่มมากขึ้น เพราะนั้นเนี่ย งานเพิ่มมากขึ้นเรือเพิ่มมากขึ้นตอนนี้เรือปัจจุบันในเรือเข้ามาแล้วเรือยังจอดต้องรอท่าว่างถึงจะถึงจะเข้ามาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ก็จำเป็นต้องขยาย ขยายท่าเพิ่มเพื่อรับเรือมากขึ้นสินค้า มารับสินค้าแล้วก็ มาส่งสินค้าส่งสินค้าหมายว่าเพื่อเรื่องของทำชิ้นส่วนรถยนต์เรื่องของเหล็กเรื่องของสตีลเหล็กม้วนๆนะครับนั่นเรื่องของนำเข้าเข้ามาทำเรื่องของรถยนต์โตโยต้าอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเรื่องของนำออกเราก็จะมีเรื่องของไม้ยูคาสับ หรือน้ำตาลนะน้ำตาลทรายนะครับที่ที่เราส่งออกปีหนึ่งก็หลายล้านตันหลายหลายล้าน
สารไวไฟสารกัมมันตรังสีนะครับสารสินค้าอัดความดันนะครับรวม
ทาง เอาเข้าท่าเรือแต่ของเอกชนไม่มีนะครับแต่ให้ขยายท่าพี่พจน์ลองคิดดูว่าปัญหาจราจรมันจะเกิดขนาดไหน
ก็เป็นห่วงอยู่นะครับ
นี่แหละมันจะเยอะมากแล้วถึงบอกว่าที่มาวันเนี้ยที่ผมมาเนี่ยคือไม่อยากให้สร้าง คือหนึ่งแม้แต่คอนโดที่อยู่ใกล้บริษัทเนี่ยเขาก็มีผลกระทบเรื่องฝุ่น แล้วไหนการจราจรบ้านเราก็จะเห็นอยู่แล้วชั่วโมงเร่งๆเนี่ย มันทำให้เกิดปัญหาอยู่แล้ว
ณ ปัจจุบันนี้เขายังไม่ขยายนะก็ติดกันอยู่แล้วนะนะติดถ้าไปดูเดินดูตอนนี้ตอนเช้านะช่วงปัจจุบันตอนเช้าตรงไฟแดงตรงนั้นนะรถตอนยังขึ้นจะลงเนี่ยติดมาจนถึงสะพานนี่เลยนะ ขนาดที่ยังไม่ได้ขยายนะครับปริมาณรถขนาดนี้ขนาดเดียวกันเนี่ยผมอพาร์ตเมนต์อยู่ตรงนั้นนะครับตอนนี้เสียงเขาวิ่งกันทั้งคืนแล้วครับแล้วขนาดเรือไอ้ขนไม้สักไม้สักที่อยู่ตรงนี้ เวลาเมื่อไหร่เขามาลงเมื่อไหร่เรือพอเรือมารอรับเนี่ยทั้งคืนเลยครับเสียง
ส่วนอาชีพประมงเนี่ยกระทบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้า มีการพัฒนาอุตสาหกรรมแบบไม่มี ไม่มีทิศทางเนี่ยหรือว่าพัฒนาท่าเทียบเรือแบบไม่มีทิศไม่มีทางเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่า ไม่น่าจะไม่ไม่ไม่น่าจะเกินห้าปีเนี่ย อาชีพประมงจะสูญหายไปจากพื้นที่อ่าวอุดม นะครับเพราะว่าพื้นที่ณปัจจุบันเนี่ยมันเหลือน้อยอยู่แล้ว ถ้ามีการขยายไปอีกเนี่ยมันก็ยิ่งเหลือน้อยไปใหญ่นะครับเพราะว่าเรือประมงเล็กๆไม่สามารถออกไปหากินได้ไกลๆ มันจะมีช่วงหนึ่งที่เราสามารถออกไปหากินไกลได้เพราะว่ามันเป็นช่วงที่พายุสงบ นะครับแต่ว่าปีหนึ่งอ่ะมันจะมีสักกี่เดือน นะครับที่เราจะออกไปหากินได้ไกลๆทุกวันนี้เราก็หากินไกลขึ้นแล้วล่ะเพราะว่า บ้านเรามันอยู่กับท่าเรือทั้งหมดเลย นะครับท่าเรือมันก็ยาวประมาณ สองจุดเจ็ด สองจุดแปด เมตรแล้ว ก็ประมาณสองกิโลกว่าเกือบสามกิโลแล้วซึ่งมันก็หากินได้ไกลขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
เอ่อโดยหลักถามว่าผลกระทบไหมมันมีผลกระทบอยู่แล้วครับแต่ว่ามากหรือน้อยอย่างเรื่องของจราจรที่ท่านถามเมื่อกี้นะครับมันมีอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ต้องมีทางออกในเรื่องของภาครัฐก็ต้องมาช่วย นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยเรื่องของถนนเรื่องของจราจรอะไรพวกนี้เราเราก็ต้องดูแลก็ต้องช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยท่าเนี่ยมันมีหลายท่าเพราะฉะนั้นทุกๆท่าเนี่ยก็ต้องมาร่วมกัน ไม่ใช่ว่าเคอรี่สร้างสะพานแล้วสร้างท่าแล้วทุกท่าก็จะมาร่วมบอกเคอรี่จัดการอย่างเดียวก็ไม่ใช่ นะปัจจุบันนี้เนี่ยเราเราเราดำเนินการอยู่ในส่วนของเรื่องถนนชำรุดอะไรพวกนี้เราก็ประสานงานของภาครัฐอยู่ ก็ช่วยกันประสานงานนะครับเพราะฉะนั้นอุปสรรคเราก็ต้องเอากลับไปแก้ นะครับเอาไปแก้แล้วข้อกังวลของเขาเราก็ต้องเอากลับไปแก้ เพื่อให้คลายความกังวลแล้วมันถึงจะอยู่ร่วมด้วยกันได้ก็คือบริษัทอยู่ได้ประชาชนอยู่ได้ประเทศชาติอยู่ได้
โครงการอะไรก็แล้วแต่นะครับที่จะเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยคือตอนนี้ที่อ่าวอุดมอ่ะ ชาวบ้านจะมีส่วนที่จะเข้าไปร่วมในการตัดสินใจนำเสนอไม่ว่าเป็นโครงการอะไรก็แล้วแต่มันก็ไม่ใช่ว่าของบริษัทเคอรี่อย่างเดียวนะครับอย่างของปตทหรือไทยออยล์เอสโซที่จะเข้ามาขยาย ท่าเทียบเรือหรือ ทางเดินของท่อน้ำมันอะไรเงี้ย ก็คือถ้าเกิดกระทบชาวบ้านก็ต้องเสนอไปว่าคุณมีวิธีหรือทางออกที่จะแก้ไขไหมถ้าเสนอแล้วอ๋อโอเคชาวบ้านยอมรับได้แล้วก็บริษัทยอมรับได้เราก็เดินไปด้วยกันอย่างเคอรี่เงี้ยสมมุติว่า เอ่อตอนนี้ชะลอโครงการไว้ก่อนได้ไหมแล้วก็มาแก้ไขไอ้ปัญหาเก่าๆที่คุณยังไม่ได้แก้ไขที่ที่ดีขึ้นเนี่ยแก้ไขให้มันได้ก่อนแล้วค่อยคิดที่จะขยายเนี่ยชาวบ้านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมเชื่อได้เลยว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ตอนเนี้ยปัญหามันยังไม่ได้ถูกแก้ไขเลย อยู่ๆคุณจะขยายขึ้นมาปุ๊บโดยปัญหาเก่าก็ยังพอกอยู่มันก็เป็นปัญหาใหม่มาพอกก็เป็นดินพอกหาหมูพอกไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งแวดล้อมมันก็เสียมากขึ้นมากขึ้นมันถึงจุดจุดหนึ่งมันอ่ะไม่เราเราก็แก้ไขอะไรมันไม่ได้
จะต้องเริ่มต้นไม่เร็วกว่าเจ็ดโมงนะครับคือต้องเจ็ดโมงไปแล้วถึงจะเริ่มได้แล้วก็ต้องก็เรื่องของการจราจรนะฮะทางบริษัทเอง
หลังจากรับฟังหมดแล้วหลังจากอ่านหลังจากหาข้อมูลกรรมการทั้งสิบสามท่านก็จะเขียนความเห็นของตัวเองให้กับโครงการนี้ว่าเรามีความเห็นยังไงเห็นด้วยไม่เห็นด้วย เห็นด้วยต้องปรับปรุงหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยอยู่ในรายงานเป็นความเห็นของเราแล้วก็ส่งกับหน่วยงานผู้อนุญาตกรณีนี้ก็คือกรมเจ้าท่ากรรมการเนี่ย ครึ่งหนึ่งจะเป็นอาจารย์ประจำเลยในมหาวิทยาลัยที่สรรหากันเข้ามาและอีกครึ่งหนึ่งก็จะมาจากซีกของประชาชน เป็นชมรมเป็นสมาคมเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสุขภาพ สิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ ตอนที่นายกอนันต์ตั้งเนี่ยก็คือเอาสามสายนี้เข้ามา ครึ่งหนึ่งเป็นอาจารย์อีกครึ่งหนึ่งไม่ใช่อาจารย์ เอามารวมกันเอาความรู้มารวมกับความเห็น ของชุมชน แล้วก็ออกมาเป็นความเห็นของกสศ
พื้นที่หน้าท่านะครับ
หลังจากลงพื้นที่สำรวจสถานที่ตั้งโครงการ
ตรงนี้จะเป็นจะมีความกว้างอยู่ประมาณห้าสิบเมตรนะครับเรือก็จะเทียบด้านนี้เรากำลังกำลังจะขอปีล่าสุดไปเพราะตัวเลขดูแล้วมันเก่าไปนิดนึงนะฮะอันนี้เป็นการเทียบ
การประชุมรับฟังข้อมูลและความเห็นจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาคประชาชนและภาคประชาสังคม
ดูทั้งหมดที่เขาสร้างช่องสายเคเบิลดังกล่าวนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็
ภาคราชการ และผู้ประกอบการ ตลอดจนศึกษาและรวบรวมข้อมูลจากเอกสารอื่น
นะครับถ้าบางท่านอาจจะทราบว่าเราจะมีสายเคเบิลจากฝั่งแผ่นดินเนี่ย
ๆที่เกี่ยวข้องเสร็จสิ้นแล้ว
ที่อยากจะทำภาค
คณะกรรมการนักวิชาการ
เสริมขึ้นมาอีกประมาณเจ็ดร้อยเมตรเพื่อรองรับจำนวนเรือที่เพิ่มมากขึ้นนะฮะ
ผู้ให้ความเห็นทั้งสิบสามท่าน ของ กอสส จะประชุมสรุปความคิดเห็นที่มีต่อโครงการนี้ ก่อนที่จะจัดส่งความคิดเห็นประกอบโครงการให้กรมเจ้าท่า ในฐานะหน่วยงานที่อนุมัติอนุญาตในโครงการนี้
เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาใช้ท่อสำหรับโหลด
เพื่อนำไปประกอบการพิจารณาโครงการในขั้นตอนสุดท้าย
นะครับก็คือแทนที่จะโหลดเป็นเอ่อเป็น เป็นคนๆไปก็จะมี
และจากการติดตามความคืบหน้าล่าสุด คณะกรรมการทั้ง สิบสาม ท่าน ได้ประชุมสรุปความคิดเห็น และลงมติดังนี้คือ กรรมการจำนวน สิบ ท่าน ไม่เห็นชอบให้มีการดำเนินโครงการขยายท่าเทียบเรือระยะที่ สี่ ของบริษัทเคอรี่สยามซีพอร์ตจำกัด และกรรมการอีก สาม ท่าน เห็นชอบให้ดำเนินการได้อย่างมีเงื่อนไข ทีมข่าวเคเบิลทีวีไทย พี ที วี ศรีราชา รายงาน